ทุกคนค่ะพอดีแม่มาใส่ปุ๋ยมันพอดีค่ะวันนี้คุณแม่บอกว่าไม่พร้อมเข้ากล้องนะคะวันนี้ยังไม่ได้โบ๊ะหน้า อ่ะคุณแม่ขาบอกสายพันธุ์มันหน่อยมันญี่ปุ่นน่ะมีชื่อสายพันธุ์อะไรบ้างคะ
อ๋อพอดีแปลงนี้เป็นแปลง แม่ซื้อมาขยายพันธุ์นะคะ นี่ เหลือง คิเอโร
เหลืองคิเอโร
เหลืองคิเอโรอันนี้ ซิลสวีท
ซิลสวีท
อันนั้น สายน้ำผึ้งอินโดนีเซีย
สายน้ำผึ้งอินโดนีเซียอันนี้
ก็เบนิฮารุกะ
เบนิฮารุกะ
ไอ้นั่น
อันนี้อะไรคะ
ม่วง คาเนกะ
ม่วงทาเนกะ
นู่นม่วงคาเนกะ
เนี่ย
จ้ะ
อันนี้อย่างอันนี้เบ
เบนิฮารุกะ
นิฮารุกะ
โรส
นู่นล่ะสีม่วงเหรอคะ
ซากุระ
ซากุระ
อันนี้แปลงขยายพันธุ์
อันนี้อย่างอันนี้สุดท้ายล่ะ
อันนั้นอิโมเหมือนกัน
อิโม
คล้ายๆกันตัวนี้แต่มัน แม่ขยายออกไปอ่ะ เดี๋ยววันหลังจะเข้ากล้องวันนี้ยังไม่พร้อมเข้ากล้อง
<laughs> มีวันบอกของเขากองนำ โอเคค่ะเดี๋ยวไปชมส่วนอื่นๆของทุ่งนานะคะ
เนาะอยาก
ทุ่งนานี้ก็จะมีน้ากับแม่แอมนะคะที่ลงมาช่วยกันดูแลนะคะ น้าก็ส่วนใหญ่ก็ทำงานประจำเนาะแต่ว่า เวลา งานอดิเรกก็จะชอบทำการเกษตร เหมือนแม่นะคะแม่ก็ให้อยู่บ้านเฉยๆก็ไม่อยากอยู่นะคะ อยากมาทำไร่ทำสวนแล้วทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ โอเค
น้อยอีโมนะกิโลละ300อ่ะน่ะ
300ใครที่ซื้อให้คุณแม่
กับ ม่วงเป็น ม่วง อะไร กิโลละ300
โอ้แม่บอกว่ากิโลละ300นะคะใครสนใจมันสายพันธุ์ญี่ปุ่นมันหวานนะคะก็ติดต่อแอมได้เลยนะคะมียอดขายมีหัวขายนะคะ หัวที่เพาะไว้อยู่นู่นเนาะแม่เนาะอยู่ด้านหลังเนาะ แล้วค่อยพาลงไปดูนะคะที่ปลูกไว้
แปลงขยายพันธุ์แปลงนี้แปลงขยายพันธุ์
แปลงนี้เป็นแปลงขยายพันธุ์ก็เลยเอาไว้ใกล้เถียงนาหน่อยนะคะ พันธุ์ค่ะ เอาไว้ให้วัวอันนี้เป็นอ้อย เลี้ยง ม้าเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย มีเลี้ยงอะไรบ้างคะคุณน้า
อ๋อมันมีวัวครับกับม้าครับ
อันนี้เกิดเองเกิดที่นี่เหรอ
เกิดที่นี่ครับเนี่ย
โอ้
อายุได้2 เดือนครึ่ง
อันนี้นะ2 เดือนครึ่ง
ครับผม
โอ้โห อันนี้เดี๋ยว ถ้ามีเวลานะคะเดี๋ยวจะพามาจับปลาในร่องน้ำนี้นะคะ อันนี้เป็น อะไรนี่นะคะถึงละ นี่นะคะ
หลายรุ่น
มันมีหลาย หลายรุ่นหลายๆสายพันธุ์นะคะ อันนี้จะพามาชมสวนมันนะคะ เป็นสวนมันของแม่นะคะ ที่ปลูกไว้ มี ปลูกไว้หลายหลายหลายรุ่นนะคะ แม่บอกว่า เอาเป็นหลายๆรุ่นจะได้เก็บตลอดทั้งปีนะคะ ตรงนี้มันเพิ่งไปเบิ่งอยู่บ่สักหน่อย
ไม่สบายก็เลยนี่ได้เดือน
ไหน
พันนี้นี่ลงหัวง่ายเนี่ย
เอานี่ไงนี่ไง
นี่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 
เอาทำไมมันเป็นสีส้ม
นี่ส้มโอกินิว่า
ส้มโอกินาวา
เนี่ยกำลังลงหัวเดือนกว่าเองเนี่ย2 เดือน2 เดือนกว่า2 เดือนครึ่งก็ได้ขุดแล้ว
โอ้โห เลิศเลยอะเดือนกว่าๆเองค่ะ
นี่
ใครสนใจเอาไปปลูกไหมเนี่ย
ยอดละบาทเองเนี่ยใครปลูก
อันนี้เหรอคะขายเป็นยอดเหรอ
ยอดใครซื้อเยอะ ก็แถมเยอะ
อ๋อ ยอดอันนี้นะคะ ยอดละบาทเองค่ะ เดือนกว่าๆลงหัวแล้ว
อันนี้ เนี่ย
เป็นยังไงเด้อค่ะพี่น้อง
ถ้าเริ่มลงหัวคือแตกไง
นี่แตก
นี่แตก
เห็นดินแตกไหมเห็นดินแตกไหม
เนี่ย
นี่ค่ะ เห็นดินแตกๆเนี่ย
นี่เนี่ย มันจะแตกแบบนี้นี่เริ่มลงหัวเนี่ย
นี่
ขนาดแม่ตัดยอดขายไปแล้วนะเนี่ย
ดินแตกๆนะคะ
แม่ตัดยอดขายไป นี่มันเป็นงานรายได้เสริมนี่ก็อยู่เปล่าๆดีก็เราอยู่เฉยๆดีกว่าของเงินลูกเฉยๆหารายได้
ชึบดีมากค่ะแม่ดีมาก
หาได้ ดีก็นั่งแบของลูก
ยอดเลยค่ะแม่สุดยอดเป็นแม่ตัวอย่างค่ะ
เป็นรายได้เสริม
แม่ขยันค่ะ ขยันตั้งแต่ยายลงมาเลยค่ะ โอ้ โอ้อันนั้นเถียงนาน้อยค่ะ เถียงนาน้อย
ก็อยู่เปล่าๆออกกำลังกายเป็นตัว
เถียงนาน้อย สักวันหนึ่งเดี๋ยวจะพามานอนเล่นเถียงนาน้อย